ไป
ไม่ได้เลย
มาเอาแกลดตุยเอาทุกคนเลย เดี๋ยวมันม้อนก็เก่า
อ่าประมาณนั้นครับขนาดนั้น
อ่ะทักทายสวัสดี เอฟ ซี หมดทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมช่องของต้นทั้งผู้เก่าและผู้ใหม่ทุกคนเลยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นนี้คือเก่า สบายดียามเช้า มื้อนี้ค่อยก็ได้มีโอกาสขึ้นป่าอีกมื้อนี้ขึ้นป่ารอบนี้มีอยู่สามคนได้สามไอ้น้อง ขึ้นไปพันเกตเพิ่นชวนกะเพิ่นว่าไปก่อนเพิ่นว่ามีผู้เลี้ยงควายว่า รอบหน้ายังไปนำมา เฮาก็ ไปสามคนมื้อนี้มี มาน้อยพร้อมนี่
สวัสดี
เพิ่นก็เฮ็ด YouTube ผู้เดียวเด้อชื่อช่องนะ
ว่าน้อยว่าหน้าฝากให้ทุกคนติดตามมาเด้อ
อ่ะฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นแน่ทุกคนเลย เพิ่นก็เฮ็ด YouTube ผู้เดียว เออแล้วก็ลูกป้าลูกลุงเพิ่นเป็นอ้ายทุกคนเลยเว้าทางก็มีแม่น อ้ายน้องคิงนะ ไอ้ไอ้น้องลูกป้าลูกลุงแนวพอพอแล้วเป็นอ้ายแม่ของคอยนั่นแหละบ่ท้องเพิ่น เอาไปเบิ่งแบพุ่นละ อยู่ในไห้ครับพวกเพิ่นสิซื้อแบได้ เอาเดินทางมาฮอดโคกนี่ตัวนี้นะ บรรยากาศก็คือเก่าทุกคน นี่คึมคุ้มผลนี่ ว่านี่กับฝนตกหมดมือ
ไม่ใช่เบ็ดมันบุ้งไปฝนตก
อ่ะไปเรื่อยๆก็ติดตามไปนำเดียวว่าเฮาเฮาป่ารอบนี้มันสิมาหรือบ่ เฮาไปก็มี โปจิเคอร์ได้ทุกคนเลยคือตะไคร้ กับ หัวข่าเอาไปปุ๊เอาไปปุ๊ดิ ไปปุ๊อยู่ป่าพุ ลกไปมันเงาเลยนี่นะ ปูไว้กินหลายเถอะสบายหาปูไว้ละ ทางก็ ฝนตกชองมือตกเลน พอจะขึ้นป่าแต่ว่ามาชื่นนี่ ผลมาเวทบังก็เลยวิได้ขึ้นเลย ขึ้นมานี่
เพื่อปล่อยงามเลย
ฮัลโหลแม่ไปซื้ออยู่บ่
ไปจ่ายอยู่
เออ
แต่มีพบเจ้าของเพิ่น
โอ้เจ้าของเขาเนาะท่านละมาอยู่กันเลยเอาเอาก็เดินทางต่อมานี่
วายแล้วก็มีมาอยู่ นั่นแล้วก็ขึ้นเบิ่งเลย
โอ้มานี่ขึ้นไม่ได้ทุกคนเลยหลังจากลงหอมมานี่นะ โอ้คาดมันถูกที่ดินเลยเดี๋ยวพวกเขาจะหามขึ้นไปเทิงกูได้ หามว่ามัน นี่มันตกห้องตีนนึง ไปแล้วไปเลย มานี่หามก็ โอ้ตีนมันตกห้องแล้วนี่ ชึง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  ตกอีกแล้วทุกคนเลย <laughs> ตกอีกแล้ว ไปได้อยู่ตัวนี้โอ้ไปได้อยู่ตัวนี้นะ มันมีไม้ใต้อยู่ มันใต้ไม้นี่ไปเลยนี่ โอ้ทางอะ เด็กได้ทุกคนเลยน้อยคนนี่ม้อยขนาด อยู่คือไปหลายคนได้ใส่หามไปโลดสบาย คนก็คือมีทางคือมีคนไปนี่เนาะ คนหากระเช้าตกเลย ทางกะทุกคนเลย พอยากกะมันมียากไปเลยได้ ยังไปได้สบายอยู่ใช่ไหมนะ ทางตัวหน้าบอกน่าจะสบายอยู่เพราะว่าเขาเจ้าทางทางลีแล้วตุ่มเบลอเป็นตุ่มเป็นหนองเลิกนะ ไปไปบาดเลย ฮะมาฮอนนี้ก็ค่าอีกทุกคนเลย เดี๋ยวหามีก่อนเบิ้ง
อยู่นี่
ชีวิตชีวิตเนาะ
ตอนมันนี่มีน้ำไม่แค่ผ่าครับ
เอาพี่ต้นเลย เอาแปะไม้พี่ต้น งั้นเนาะ เอาเอาแปะไม้ได้ไหมเอาตะกร้าเชื่อ
น้อง อ่ะถือว่าวิทย์ทุกคนเลย โอ้มัวอะไรเติบ สองคนหนึ่ง นี่คือหลายคนนะ <laughs> ยามมีทุกข์ได้ยามนี้ไปสองคนได้
เราจะมองหาไหมลูก
อ่ะตอนนี้ก็ฝนก็ปล่อยๆลงมาทุกคนเลย เอาก็ท่านห้องข้างทางอยู่ได้ แต่ว่าห้องข้างในห้องลงตู้ละเครื่องละทางเขานะ ฝนก็ตกยิบไปยิบลงมาเลย
ทางมาตลอด
ทางก็ทางไม่ตลอดได้ทางเลย
ถ้าเอ็ดหน้าฉากหน้าสบาย
มืดเต็มไปหมด เบอร์ ไปรอบนี้มานพ้นแล้ว <laughs> โน่นฟ้าวอนแล้วไปจะเยอะฝนตกตรงนี้ได้ โอ้แต่นองข้านะรถกัน รถมีรถที่พอไปเด้ รถเขาเจ้าก็ยังจอดกลางทางเขามาวันพีเลย นองมันเลิกแถวนี้
โอ้ได้บ่หมูนะ
เห็นหมูป้าป่ะ พี่เฮล ใช่เชื่อตรงตู้ป่ะ
ทั้งแววไปบอกนี่นะ
เออ
ที่นะ
ตัวใหญ่ป่ะ
ที่แล้วแล้วบ่ พูดแล้วแหละ
พูดตัวเลย
ใช่ไหม
พูดใหญ่เลย
พูดอยู่กำลังเลย
เออ เห็นเลยนี่ ตั้งขานี่นะ
เป็นไงที่ตมเมา
โอ้ ฟาดมันจะขาในขี้ตมเฮามันทุกคนเลย ฝนก็บาดคอยบันแห้งอยู่ฝนนะ หักขึ้นมานี่ เอ๊ะ ไม่หักขึ้นอยู่ชูหูเออ ทางก็ลำบากกันนะ การไปนี่นะมันลึกทุกคนเลย อาจจะเป็นตรงลี่อันนี้แหละ อาจารย์คุ้มโพไปน้ำเนี่ยยานรถมันคว่ำนะ มาเพิ่ง ไปเลยค้างไงล่ะ เป็นไงเลยก็
ไปกี่โมงไหมนะ เอาได้
เป็นเฮ้อรถเฮาก็ไปรอดจะบ่ ขาดค้างตลอดนี่ ครับ
เอาก็เลเจอร์ฮะ
เราเท่าเรานั้นแล้วเนาะ ฝนก็ตก <laughs> อ่ะนี่ครับแปลงคาดแปลงเพื่อการเดินทางต่อแต่คนพ้นก็ ตกมาตลอด มารอบนี้มีแต่มารพลมีจักเลย
บ่เหม็นแน่เนาะ
แต่ไม่ได้แล้ว
มาเอาเกล็ดตุยเอาทุกคนเลย เจอมันม้อนก็เก่า
อ่าประมาณนั้นครับขนาดนั้น
เชื่อบาท ตัวนี้
เพื่อแหวนมันตกหรือเปล่าเขาเจอได้ นี่นี่หันซื้อได้แถวนี้เลย ยางรถโลนรถได้ ยางกับคุณมันก็โตงใช่ปะ
จึงมีมี
หืม
จึงมีมี อืมตัวนี้ก่อนเลยเนาะ
อืม
เห็นป่ะ
เห็นบ่
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้เชื่อที่ตัว
เฮ้ยจะลงละ <laughs> เลยมันเลยได้
แปะแปลงดูโพด <laughs> มันน่าจะเหลือมันนะ นอตเหลือมันนะนะ
มาเขา
เนี่ย
ยังไงเชียว
นอตมีพ่อมันนะนะ นี่นอตเหลือ
นี่ว่าอันยอดลีนสายไหม ไม่ยอดลีนก้อนสายไหม
กากไม่ได้
แล้วเอาเสื้อไปซื้อดีนะ นี่ตัวพับเอ็นนี้ได้ตัวนั้นได้ ตัวนั้นก็ตั้งห้า
ก็พอเราไป น่าจะได้ละ เจอพันทองกันนะฝีมือคนสุดยอดนะ เรื่องแปลงเรื่องพวกกัน
เด็กหมุน
อืม
เก่งจังเลย
ประกอบประกอบมาเลย รถเขามาตนาประตูกันจากรถพอสิถึนถึนมาแล้ว ต่อมาปะ
กลับไหม
เขาลีกอยู่
พี่พี่ตัวนี้
รถกะประกอบไปแล้วทุกคนบัดนี้นะ อ่าน่าว่าจะไปได้แล้วบัดนี้นะ เดินทางไปต่อแล้วบัดนี้ เค้งละจะกินข้าวแล้วนี่กะไปกินตะบอนพอละ
โอ้ยขอกินชั่วโมงไม่กินแล้ว
เพื่อฮอดละเราไปฮอดตะเวนแน่เราจะไปด้านแรงดิ ไปไปไปลุยโตแดด เฮ้ยแดดน้อยฝนตก <laughs> นี่ก็เป้มาน้อย
อาเปิดไหวโอ้เป้พะดอ
<laughs> มีรถตะหน้าไปได้รถได้ทั้งรถเพื่อเอามาพี่เขาเมื่อบ้านไปแล้ว จะเขามาเขามาแต่บ่อนแต่เช้าอยู่
โยกดีใจเพื่อเพิ่งอ๋อจ้ะ
ค่อยก็เดินทางต่อนะบัดนี้นะ เดี๋ยวพอเดี๋ยวทุกคนได้อีกทีนึง วันนี้เอาพักอยู่อาศัยเวลาว่าเฮาสิไปพักอยู่มันเลยนะ เอ้ค่อยกาได้มาฮอดที่พักนะทุกคนเลยมานอนวังเก่านี่ละ วันกอดนี่ ที่แรกเขามีคนนอนแล้วว่าไปมาพักไว้อยู่พักร้านประจันพวก เดี๋ยวถามเขาหัวหน้าดอนว่า พวกกลางทางนี่นะแต่วิธีไทยไปต้องเบิ่งครับ ยังมีคนนอนเขาเลย มานอนวังเก่านี่ ส่วนพญาก็
ตัวอย่างนะ
พญานี่มันโหเอาเพื่อไว้ฝนตกดิ ได้ไปไหมเฮ้ <laughs> เอากะมุ่งแล้วได้ไปได้ ซ้อนสองเลยพญาก็ ยานอีมันโหป่านี่สบาย อ่ะให้อยู่ให้กินเลยป่านี้นะตามหมูหุ่งนะ อาหารรักมันนี่ หุ่งมาทองมาตะบ้าน <laughs> หมูตอนตัวนึง อ่ะมาฮอตบอนกะให้อยู่ให้กินก็ทุกคนได้ ดีดีแน่มื้อนี้นะมาฮอตตะเวนนะอ๋อออมาแต่เช้าทางกับได้ยากไปเลย มามื้อนี้นะ อันกินกะมาแต่บ้าน หมูตอนมาท่องวัดมา เฮาก็กินตำอันนี้ละไปก่อนห้องท้องไปก่อนนะ มาสามไอ้น้องนะมาชุดนี้นะ
แย่เลยก็ เฮ็ดแล้วผมทิ่มนะเฮ้ยเมาวะ
ตอนก็คืออะไรทุกคนเอ้ย <laughs> เฮ็ดแล้วอีเป็นได้ใช้ฟ้าได้ อืมก็แล้วถึงได้ เวลาเติบจะมีกินบาทนี่ นี่ ดูท้องมาตำบ่สีมือโชว์บ่
ตามก็ได้
อ๋อ อืมคิดกะชื่อตำเอิกหลายเนาะ จะมีกินบาทนี่
ตามข้านี้โหลด อ๋อกินหมดนี่เสือ
ท่านตามน้ำลายออกนะ
<laughs> ดิกเกิลนี่ที่ไล่อ้อแล้วมาน้อยเพิ่น ชื่อเขาแห้งละ อืมแล้วเลยส้มตำมันกลับมาดิลงมือได้
มาแล้ว
อืมนี่ก็มืดผลคึมๆมาจากวูผลทำอีหรือบ่
หมานผลเท่านั้นละมา
นะชิมก่อนสีมือโหทองตำมะฮุ่ง นี่ อืมทำง่ายรส อืม อืมฮอกเลย กินข้าวกินน้ำก่อนทุกคนเลยมานี่เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำยาเอาไปหาอยู่หากินนะ
อืม
เอาวันนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำอีกทุกคนเลยกินข้าวน้ำกินยากันเนี่ยฝนตกลงมาแห้งเติบได้ แต่ไม่ได้พี่น้องเบิ่งครับตอนฝนตกนี่ มาตกน้ำก็ได้หลายเติบ เต็มหม้อนี่เลยล้นแล้วพูดยังไม่ได้โต้งช้ำ เอาออกไปหาอยู่หากินก็วันนี้ไปคือเก่าได้ทุกคนเลย นุ่งช่วงกระสั้น <laughs> บางทีก็ทอดเกิบไปแน่ เพราะว่าห้าวนุ่งชงขายาวช่วยขายาวแบบนี้นะ มันนี่พอเนื้อใหญ่ทุกคนเลย มันได้ยินเสียงเขามันแล่นไปก่อน เขาคอยจอบไป ผมใส่เป๊ะไปทุกคนเลย น้ำหมอกกำลังยาลงเลย เป๊ะมาเลย มันก็มืดๆนี่ทุกคนเลย สามโมงแต่มืดมันมืดพล อืมบ่อนนี้ มีคนมานอนทุกคนเลย เอ๊ะไม่ไหม้เงี้ย เอาหากระเมอไฟทรมอดเลย ข้าเขาเจ้ากัน ไฟให้คนจะช่วยอยู่ เราไปต่อเขาก็ ได้มาฮอดบอนทุกคนเลยกะถ่ายกะ ตั้งแต่โมเว้นบ่ให้พี่น้องเบิ่งกับแบตหมดทุกคนเลย ยัดใส่ถุงแล้วเฮายิกกองแล้วเปิดปะเลยเริ่มปิด ชอบยิกถ่ายอีมันนั้นน่ะ
คือไปเอาอันล้างพยาง
กองจนฮ้อนหมดเบิ่งเจอแบตหมดแล้วเลยวิธีถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจำกะได้มาฮอดบอนกะเขามืดได้ไม่ได้
ล้างพยาง
<laughs> เริ่มมานบ่
โอ้พอบัดหนึ่ง
หมูบ่
เออ
หมู
เตรียวและอื้อไปย่งท่านเรือทางหนทางโค้ง
อยู่เชิย เออได้เพื่อกินแรงใช่
ไปการอันน้ำมากินนี่
เออ การไปเลย ผู้ค่ายชาม ผู้ตูผู้ขอชามผู้ตู
ขอนอนที่เติบ
สี่ตูเนาะตัวนี้สิเจียกินเท่าไหร่กินอิ่ม พันน้อยดิมาไปเลย
วานนั่นเห็นอยู่เนี่ย
เย็นไปเลย
เห็นน้องหอยหมูเก้านะ
โอ้โหย
อยู่นี่เพิ่นว่าหอยหมูนะ
<laughs> มีมาเลยทุกคนเลยครับกัน
หอยหมูแคมบอนนี่
นี่นะ เอ๊ะไปเลยนึ่งข้าว
เออนึ่งข้าว
นึ่งก็ชุกอยู่
อาเห็นอยู่ฮะอาเห็น หากระนึ่งเนี่ย
เพื่อมียิ่งเอาเนี่ยขอนะ
ก็ไม่เห็น <laughs> เห็นกระแตตัวเดียวนะนะ
เอาเห็ดลายโตอยู่แต่ไม่ได้ยิงทุกคนเลย เอาไม่ได้ยิงมัน จบแต่เนื้อใหญ่นะมีได้เนื้อน้อยก็แล้วเลย ยังไม่ได้เนื้อใหญ่แล้วเลยเนื้อน้อยก็ ไม่ได้กินจำแจ้วว่าเท่านั้นละ
แก้วปลาแก้วเหรอน้ำมันได้
เออ มือแรก ข้าวห่อกะซอยชุกแล้วปะเนี่ย เดี๋ยวมาให้ดูกินก่อน เจียวปลากับกระปูอะไรกินมื้อนี้ทุกคนเลย ไปหาแล้วแรงกะพี่ได้ไปเลยอันนี้มาท่องคนไปการอยู่แคมบอนนี่ พอได้กินแรง มื้อแรกอะประมาณนี้แหละ ต้องกินกะ เดี๋ยวเพิ่นต้มนะ คอยลงไปหาอาบน้ำในก่อน เออตัวมันคักขนาด ปลากระปูย่ามนี้ช้ำเนาะมันยอดเดือนสิบเอ็ดเลย
โอ้ย จีน้อย พาไปลาปะกัง
เออ
ถึงหน้า
หา หาช้าตามอ้างอะเนาะ
โอ้ย แต่แต่ปะกังงานนั้นก็ได้ อืม ก็ก็ก็ โหน จำตัวพูเนาะ อืม นี่ หาเซอร์กันบัด โอ้
โอ้โห
อืม มัดใช่ โหมาเอ็นน้ำสด อืม
เชื่อมันน่าเชื่อ
มีแล้วมะนาวกัน อืม
อืม
กรุบขนาดนั้น
นี่อาหารแล้วก็แล้วนะเจียวกระปูเสื้อปลาปนเดียวทุกคนเลย อันนี้น้ำสดทองก่อน ข้าวแรกมามามาสามคนสามไอ้น้องลุย
มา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 
มือแรกแห้งหวาน <laughs> มันกระปูรสกับปลา
ยำแล้ว
อืม กินกี่แซ่บเลยเจียวกระปูยำนี่มันมัน อืม ของเปาอ่ะ
ระเบิด
อืม พักอ่ะ
เธอมันโนโน่ สีเค็มๆนิดหน่อยคักนะ
เออน้อยใช่ป่ะ
โอ้แซ่บได้ มันพร้อม มาแล้ว อืม
แซ่บขนาดโน้
ก็
อืมตะกุยเลยเลย นี่ อืม
แซ่บเข้าปากเป็นแนวยัง
อืมสดเบิ่งใช่ป่ะ สดน้ำต้มปลาเลย อืม
แพ้แซ่บ โหเจียวโหนงเท่าเนื้อหนัง
ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนมาดิ เดี๋ยวหาพักผ่อนก่อนพักผ่อนจังน้อยได้ออกไปหาการหาเยิงนะ บางทีก็ไปเรื่อยไปก้าทุกคนเลย อ่ะแต่ละคลิปนี้ค่อยก็อาจจะได้ขอจบลงวันนี้เลยก็ขอมากับเจอพี่น้องที่ติดตามนะครับชม เอาไว้พบพอได้ไหมทุกคนในคลิปหน้า เออทางถึงมาก็นอนมาละ หนาวเลยวันนี้นะ
เริ่มหนาวเลยนะ
นอนอยู่รถนี่เลยเอานอนอยู่นี่ นะนอนก่อนทุกคนเลย